จากกรณีสื่อท้องถิ่นศรีลังการายงานข่าวเกี่ยวกับการขู่ฟ้องไทย หากทวงคืนพลายประตูผาและพลายศรีณรงค์ช้างทูตสันถวไมตรีกลับไทย ล่าสุดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ผ่านมา นายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สัมภาษณ์ไทย พี บี เอส ออนไลน์ว่า ขณะนี้รัฐบาลไทยยังไม่มีนโยบายในการทวงคืนช้างสองเชือกที่อยู่ในศรีลังกา คือพลายประตูผาและพลายศรีณรงค์ที่เคยถูกส่งไปเป็นทูตสันถวไมตรีในประเทศศรีลังกาช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่อย่างใด มีแต่จะสนับสนุนความร่วมมือในการเข้าไปช่วยดูแลช้าง ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการประสานงาน ด้านนายอรรถพลเจริญชันษารักษาการราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กล่าวว่ากรณีของพลายศักดิ์สุรินทร์ไม่ใช่การทวงคืนช้าง แต่เป็นการเจรจาทางการทูตและมีข้อตกลงร่วมกัน ทั้งนี้แนวทางในอนาคต นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ระบุชัดเจนว่าจะมีการประสานความร่วมมือกับคณะสัตวแพทย์ของมหาวิทยาลัยในศรีลังกาในการเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนการดูแลช้าง ส่วนช้างไทยเชือกอื่นที่อยู่ในต่างแดนนั้น คงจะต้องมีการสำรวจและติดตามทั้งหมดว่ามีความเป็นอยู่และมีมาตรการดูแลอย่างไร อย่างไรก็ตามในเบื้องต้นวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นางรุ่งนภาพัฒนวิบูลย์รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติได้มีการประชุมอนุกรรมการช้างบ้านที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อพูดคุยในเรื่องการส่งช้างไปเป็นทูตสันถวไมตรีและจะสรุปเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการช้างแห่งชาติตามขั้นตอนต่อไป